สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 นะครับ วันนี้จะมา พาพี่น้องมารับชมวิธีการตัดต้นมันนะครับ ที่จะเอาไปปลูกนะครับ นี่ครับ
ไปดูด้วยมาถ่ายรถไฟด้วยรถไฟเราได้ออกทั่วโลก
ต้นมัน สายพันธุ์81นะครับ มันสำปะหลังนะครับ มัด เขาจะตัดเป็นมัดเป็นมัดไว้นะครับ เขาจะมัดเป็นไว้เป็นมัดไว้
ถ่ายรถไฟบ้างเดี๋ยวว่าหาว่าแต่รถไฟเอาไว้จะเข็นไม้
สายพันธุ์ 81ครับ ต้นมัน นี้ชาวบ้านก็เขาจ้างกันมารวมพลตัดต้นไม้นะครับ
เอารถไฟไปเข็นมันมัน
นี่ครับ
มาไงเลย
โอ้เจอพอดีเลยครับ เจอพ่อค้าเจอ ชาวบ้านชุมชนเขากำลังตัดอยู่พอดีนะครับ อยากจะรู้ว่าต้นมันเนี่ยมัดหนึ่งเนี่ยมัดเท่าไหร่ครับเนี่ย
มัดละ 140ครับแต่ว่าถ้าถึงกัมพูชานี่170ไม่ต่อ
โอ้โหครับ โอ้โหมัดแพงมากครับ
แล้วก็ไม่มีนะครับไม่มีขายด้วย
โอ้ แล้วจะไปหาซื้อที่ไหนได้ครับต้นมันครับเนี่ย
นี่สะพานนี่
ครับ
ไปหาซื้อที่ไหนครับเนี่ยต้นมัน
ก็ต้องติดตาม ติดต่อที่สวน
ติดต่อที่สวนโดยตรงเนาะ
ครับผมตะเวนซื้อที่สวน
อ๋อช่วงนี้ทำไมแพงกว่าทองครับต้นมันเนี่ยผมอยากรู้จริงๆอ่ะตกต้นละกี่บาทครับเนี่ยต้นเดียวเนี่ยกี่บาทครับเนี่ย ต้นเดียวเนี่ยครับกี่บาทครับ
เฉลี่ยแล้วต้นละ5 บาทครับ
โอ้โหฮะ
เฉลี่ยแล้วต้นละ5 บาท
ต้นละ5 บาทแพงกว่าทองนะครับ
ครับ
ทองบาทละ30,000
เพราะว่าหนึ่งมัดมีแค่10 ต้น
โอ้โหแพงมากครับ
20 ต้นต้นมัดหนึ่งมัดมี20 ต้น
20 ต้น
ครับมัดละ100มัดละ100
มัดละ ตอนนี้ถ้าซื้อกันจริงๆในหมู่บ้านที่เขาซื้อมาตัดต้นมันกันเนี่ย
ไร่ละ12,000
ตกแล้วมัดละกี่บาทครับ
มัดละ100ครับ
มัดละ100แพงมากครับแต่ก่อนเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมัดละ15 บาทครับ เดี๋ยวนี้ ขึ้นมาเร็วมากครับมัดละ100 บาทถ้าต้นสวยๆแล้วก็มัดประมาณเท่าไหร่ครับงามๆครับพันไหน
140ครับ
140 บาทโอ้โหแพงมากครับ ครับพี่น้องครับปีนี้ครับต้นมันแพงมากครับใครมีต้นมันก็ถือว่าโชคดีครับแพงกว่าทองอีกครับ นี่ครับต้นมันนะครับ
ตายแล้วตอนนี้บ่ตายมึงบ่ตายก็ออกลูกไม่
ไปถ่ายรถไฟแน่อุ้ยเดี๋ยวลืมรถไฟเลยนะ
แพงกว่าทองครับแพงกว่าทองต้นมัน
ถ่ายรถไฟนะ
บ่ตายกับพี่บ่
ไม่น่าเชื่อครับต้นมันปีนี้แพงกว่าทองครับ มัดหนึ่งก็ตก มัดขี้เหร่เงี้ยครับ100 บาทนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ
ลอยยังเขาดอกเอ็มลอย
สายพันธุ์81นี่ครับ ชาวบ้านเขาไปซื้อมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ
คือยึด ใส่มันละวิดีโอเลย รถไฟ
ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ถ่ายทำมาให้พี่น้องดูนะครับว่า มันสำปะหลังปีนี้นะครับใครมีต้นมันนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับ มัดหนึ่งเป็นร้อยนะครับร้อยละ100ก็มีประมาณ10 กว่าต้นนะครับมัดหนึ่งมีประมาณ10 กว่าต้นก็140 บาท บางมัดขี้เหร่หน่อยก็มัดละ100นะครับ อันนี้สายพันธุ์81นะครับ ตอนนี้แพงมากครับ ครับก็แจ้งพี่น้องให้ทราบนะครับ ปีนี้ฝนแรงนะครับ ต้นมันขึ้นราคา เร็วมากเลยนะครับ จากมัดละ15 บาทนะครับ ขึ้นมา140 บาทครับ
เขาดันกัน
เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเหมือนกันครับ ปีนี้
ออกรถไม่ก็เลย
ต้นมันหายากมากครับ
บอกเขาไปดันกันแท้
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
อ้าวสรุป แล้วสิเอากันใหม่หรือสิออกใหม่